ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันคริสต์มาสครับคุณผู้ชมแล้วก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัศดรนองสุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะครับผมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special ครับที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงนะฮะกิจกรรมต่างๆในวงการบันเทิงด้วยวันนี้นั้นมีข่าวอะไรบ้างติดตามกันเลยดีกว่าครับในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกปีครับสำหรับสมาคมนักข่าวบันเทิง จะมีการคัดเลือกแต่งตั้งฉายาดาราให้กับศิลปินดาราและคนในวงการบันเทิง ซึ่งในปีนี้ 2566 นั้นก็มีผลออกมาแล้วครับ จากการโหวตของสื่อมวลชนสายบันเทิงหลากสำนักและก็สื่อทุกแขนง ที่ส่งฉายากันมาร่วมคัดเลือก ผลสรุปนั้นมี 10 ฉายาดังนี้ครับ แอฟทักษอรและก็นนกุลชานนท์กับฉายาคู่รักต่างวัยใจเดียวกัน เบลล่ารานีกับฉายาแม่นายสายฟาด หญิงลีศรีจุมพลกับฉายานักร้องโลกสองใบ ไอซ์ปรีชยากับฉายาไซยาไนด์ไล่งู แอนโทเนียโพซิลกับฉายารอยยิ้มสถานโลก ดิวอริสรากับฉายา มามีตีบ่อนแตก ไบรท์วชิรวิทย์กับฉายา หล่อเขย่าโลก เบสรักวนีกับฉายาลูกสาวสายสตรอง หนุ่มกะลากับฉายาทริปเที่ยวพาพัง และตั๊กกะแตนชลดากับจ๊ะนงผณีกับฉายา ตัวหม่ำปะทะตัวแม่ โดยแต่ละฉายานั้นก็มีที่มาที่ไปกับประเด็นร้อนที่พวกเขาเหล่านี้ถูกพูดถึงให้เห็นเป็นข่าวนั่นเองครับ ซึ่งทุกคนนั้นมองว่ายังไงก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้ครับ แต่ที่แน่ๆสำหรับฉายาที่ตั้งมานั้น ก็เป็นการหยิกแกมหยอกส่งท้ายปีสำหรับคนบันเทิงนั่นเอง และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับ พาไปเปิด list 5 คู่รักส่งท้ายปีนี้สักหน่อยครับผมว่าคู่ไหนกันบ้างนะฮะที่เรียกว่าคบกันมานั้นอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นวันนี้จัดมาให้ 5 คู่ด้วยกันครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะฮะนั่นก็คือคู่ของแอฟทักษอรและก็นนกุลชานนท์นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยหลายคนลุ้นให้เป็นคู่จิ้นกัน เรียกว่าเป็นรักต่างวัยที่ไม่ใช่ปัญหานะฮะสำหรับคู่ของแอฟทักษอรและก็นนกุล ถึงอายุห่างกันถึง 16 ปีก็ตาม แต่ความจิ้นนั้นไม่ลดลงเลยครับจนล่าสุดนั้นสายเปย์ตัวพ่ออย่างพี่หนุ่มกรรชัย ก็ประกาศว่าถ้าแอฟแต่งงานนั้นจะจ่าย 1 ล้านบาทเลยทีเดียว มาต่อกันที่คู่ของเคลลี่ธนภัทรและก็สาวพลอยพลอยไพลินนะครับ คู่นี้เรียกว่าหวานมากๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับหนุ่มเคลลี่นั้นนะครับอายุวัย 53 ปีแล้ว กับภรรยาคนนี้ฮะที่อายุห่างกันมากถึง 10 ปี แต่อายุนั้นนะครับก็ไม่ใช่อุปสรรคครับผมทั้งคู่นั้นได้เข้าพิธีแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้วครับผมอย่างเรียบหรูโรแมนติกและก็อบอุ่นมากๆฮะมาต่อกันที่คู่ของ PK ปิยวัฒน์และก็โยเกิร์ตณัฐชาครับ คู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักวงการบันเทิงครับ ถึงแม้ว่าอายุนั้นจะห่างกันถึง 14 ปี แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับในการใช้ชีวิตคู่ เรียกว่าหวานไม่แผ่วเลยจ้า อีกหนึ่งคู่นะฮะสำหรับคู่ของจิ๊บวสุและก็จ้าจ๋าพิมรตาครับ คู่นี้เรียกว่าช่องว่างระหว่างวัยนั้นไม่ใช่ปัญหาครับ แม้อายุห่างกันมากถึง 16 ปี ยังคงมีโมเมนต์หวานๆเพิ่มขึ้นทุกวันครับสำหรับคุณจิ๊บนั้นเนี่ยอายุ 55 ปีแล้วแต่ยังดูหล่อไม่เปลี่ยน มาปิดท้ายกันที่คู่ของอ้วนรีเทิร์นกับหมอยงเพิ่มศักดิ์ครับ คู่นี้นั้นนะฮะมีความรักยาวนานถึง 11 ปีเต็ม แบบไม่จืดจางเลยทีเดียวครับ ซึ่งอายุทั้งคู่นั้นห่างกันถึง 24 ปี แต่ความหวานนั้นยังคงมีกันตลอด จัดเซอร์ไพรส์ให้กันบ่อยๆครับทำเอาหลายคู่นั้นอิจฉากันไปตามๆเลยทีเดียว บอกเลยครับว่าเรื่องของตัวเลขนั้นนะฮะไม่ใช่อุปสรรคสำหรับความรักนะฮะและสำหรับช่วงของเวทีคมบันเทิงวันนี้ มาพูดคุยกับคู่จิ้นคู่นี้ดีกว่าครับนั่นก็คือแม็กและก็นานั่นเองครับที่วันนี้เนี่ยเป็นวันคริสต์มาสทั้งทีครับก็เลยขอจิ้มไมค์ถามครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดขอพรซานตาคลอสได้หนึ่งข้อนั้น พวกเขาจะขอพรอะไรกันบ้างครับไปฟังกันดีกว่าฮะจิ้นเลยทีเดียวฮะ
เร็วนะ
ผมเหรอ
อ๋อ
ผมอยากได้ความรักแล้วกันครับผมเพราะว่า
อ๋อ ความรักก็มีให้อยู่แล้วไง
โอ้ยให้ก็ ด้วยครับผมก็
ครับ
ชีวิตเราก็ขับเคลื่อนด้วยความรักนะครับผมก็
ใช่ครับ
อยากจะมีความรักดีๆ ที่เข้ามาแบบว่าทำให้ชีวิตเราแบบสดใสขึ้นมาครับผมใช่
ครับผมโอ้ยอยากได้ โหความรักแล้วเป็นความอบอุ่นแล้วกันครับผมนี่
อืม ไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกันครับผมแล้วไปข้างๆกันครับ
เรียกว่าน่ารักมาก ๆ เลยทีเดียวนะฮะส่วนพี่ฟีนั้นนะครับผมก็ขอพรให้ทุกคนนั้นนะครับมีความสุขในช่วงของคริสต์มาสและก็ปีใหม่ได้เงินโบนัสเยอะ ๆ นะฮะก่อนจากกันไปวันนี้นะครับผมขอบคุณไปด้วยกับแคร์บิลยืนหนึ่งแคร์บิลที่แคร์ผม แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ Merry Christmas ครับ
ก็อวยพรแฟนๆนะคะ เดินทางปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ขับรถอย่างระวังนะคะกลับบ้านปลอดภัยค่ะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ